พ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อ
เออ
ช่วยลุงด้วยหลวงพ่อ
มีอะไรโยมเล้ง มาตะโกนโวกเวกโวยวายเรียกอาตมาอยู่ได้
ก็ก็ ผมผมเป็นอะไรไม่รู้อะอยู่เฉยๆผมผมผมก็เห็น
เห็นเห็น
เฮ้ย ยืนอยู่ตรงนั้น
ไหน
หลวงหลวงพ่อหลวงพ่อไม่เห็นหรือไงอะมันอยู่นั่นไง
ไหน ไม่เห็นมีอะไร
ก็คุณลุงคนที่ตายนะยืนอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้โห ตาฝาดหรือเปล่ามันไม่มีอะไรนะโยมเล้ง
โอ้ยหลวงพ่อตาถั่วเองอะมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเล้งนี่พระนะเว้ยไม่ใช่เพื่อน
ขอโทษจริงๆครับหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อไม่เห็นเนี่ย ใช่แล้วล่ะผมว่าใช่แล้วล่ะหลวงพ่อ
ลำดวน
ฮะ
ลำดวน
หลวงพ่อได้ยินไหม
ได้ยินอะไร
มันบอกว่าลำดวนน่ะ ลำดวนน่ะสองครั้งน่ะ
ฉันนี่แหละลำดวน เธอพูดว่ายังไงนะ เมื่อเมื่อกี้เธอบอกว่า เธอเห็นลุงคนที่ตายเนี่ย เรียกว่าลำดวนเหรอ
หลวงพ่อเดินมาแล้วอ่ะหลวงพ่อ
โอ้โห อาจจะดึงสิโยมเล้งจีวรมันจะหลุดแล้วโอ้โห
เดินมาแล้วอ่ะ
แล้วแล้วแล้ว ยังไงอีกล่ะ ว่ายังไง
ฉันแอบซ่อนเงินห้าพันไว้ใต้กระถางโป๊ยเซียนหน้าบ้าน
ลุงแกบอกว่า ซ่อนเงินห้าพัน ไว้ใต้กระถางต้นโป๊ยเซียนหน้าบ้านนะป้า
พี่ชาติฉันแอบเอาไปใช้หมดตั้งนานแล้วล่ะ
บนหิ้งพระใต้ฐานพระพุทธรูป ฉันซ่อนไว้หมื่นหนึ่ง
บน หิ้งพระ ใต้ฐานพระพุทธรูปอ่ะลุงแกซ่อนไว้อีกหมื่นนึงอ่ะ
นั่นฉันก็เอาไปใช้หมดอีกแล้วแหละฉันรู้อย่างนั้นแหละว่าพี่ชาติซ่อนไว้ที่ไหนอ่ะ ฉันรู้หมดแหละในโถชักโครกใต้รองเท้าในของกางเกงในฉันก็ใช้หมดไปแล้วแหละ
ฉันแอบสร้อยทองไว้บาทหนึ่ง อยู่ในแจกันดอกไม้วางอยู่ตั้งตู้ปลานั่นแหละ
แอบสร้อย สร้อยทองไว้อ่ะ ใต้กระถางต้นไม้ข้างตู้ปลาป้า
สร้อยทองแล้วนะพี่ชาติฉันก็เอามารวมกับสร้อยของฉันใส่อยู่นี่ไง
โธ่
เออคือคือคือลุงแกด่าป้าไว้ ป้า
บอกมันด้วยแล้วกัน กูติดหนี้บอลอยู่สองหมื่นให้มันช่วยใช้แทนด้วย แม่งรู้ไปหมด
ป้าป้า ลุงแกบอกว่าลุงแกติดหนี้บอลอยู่สองหมื่นอ่ะให้ป้าช่วยใช้ด้วย
ฉันได้บอกฉันสบายใจแล้วนะ ฉันไปแล้วนะ
ลุงแกขอลาแล้วนะเพราะว่าสบายใจที่ได้บอกแล้วอ่ะ
ไปนะ บ๊ายบาย
โอ้ยพี่ชาติ ตายแล้วยังทำกูได้
โยมเล้ง ถอยออกห่างหน่อย โอ้กลัวทำไม ผีสางมันไม่มีหรอก โอ้สับเปลือ เล่นอะไรก็ไม่รู้โอ้ตกอกตกใจหมดเลย มาไม่ให้สุ่มให้เสียง อ้าวไม่นั่งอ่ะมายืนค้ำหัวพระอยู่ได้
ครับครับครับ
เออ อาตมาว่าที่โยมเล้งเห็นวิญญาณเนี่ยนะ มันต้องเกิดจากการที่โยมได้รับผลกระทบกระเทือน จากการที่ถูกรถชนเป็นแน่ คลื่นการรับรู้ในสมองของโยมเนี่ย มันเลยปรับไปทับกับคลื่นของวิญญาณเข้า
จริงนะครับหลวงพ่อ
จริงสิ สมัยอาตมาเป็นหนุ่มๆเนี่ย อาตมาเคยพบเห็นมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อเนี่ยช่วยเอาอะไรมาฟาดหัวผมแรงๆหน่อยได้ไหมครับ บาดเลยครับหลวงพ่อ เอาต้องฟาดหัวผมแรงๆเลยครับหลวงพ่อ
โอ้ยไม่ได้ฟาดไม่ได้หรอกโยม เกิดถ้าโยมเล้งตายเนี่ย อาตมาก็เป็นบาปพอดี
งั้นผมเองดีกว่าครับหลวงพ่อผมไม่กลัวบาป ไอ้เหลง
โอ้ยโอ้
หายหรือยังไอ้เหลง
ไม่รู้รู้แต่ว่ากูเจ็บโอ้ย
งั้นเอาอีกสักทีไหมไอ้เหลงนะหลวงพ่อนะ
พอแล้วไม่เอาแล้ว หลวงพ่อหลวงพ่อมีวิธีอื่นไหมครับ
เดี๋ยวคลื่นสมองมันก็ปรับจูนเข้ามาเองนั่นแหละ แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย นะสักพักมันก็จะกลับมาเป็นปกติดีทุกอย่างไอ้เรื่องที่โยมเล้งเห็นผีนั่นน่ะ มันก็ไม่ได้เห็นพร่ำเพรื่อเสมอไปหรอก โยมเล้งจะเห็นผีก็ต่อเมื่อผีมันต้องการอยากจะให้เราเห็น
ไอ้เรื่องนั้นมันก็โอเคนะครับหลวงพ่อ แต่ที่ว่าไม่โอเคเนี่ย ที่บ้านผมตอนเนี้ย ผม ผมเห็นผีตัวหนึ่งเต็มๆเลยหลวงพ่อมันไม่ยอมหลบผมด้วย สงสัย ผีตัวนี้มันอยากให้ผมเห็นน่ะหลวงพ่อ
ก็คุยกับเขาดีๆสิ โยมเล้งอ่ะคุยกับผีรู้เรื่องไม่ใช่เหรอ
ผมไม่อยากคุยกับผีนี่ไงหลวงพ่อ คือ หลวงพ่อพอจะมีวิธีอื่นไหมอะแบบแบบ ปราบ ปราบมันเลยหลวงพ่อ คือจับมันมัดแล้วใส่หม้อถ่วงน้ำไปเลยเหมือนในหนังอะหลวงพ่อมีไหม
อาตมาไม่ใช่หมอผีอาตมาเป็นพระเออทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกโยม
เอ้าก็ไหนบอกว่าผีกลัวพระ
เออไม่ใช่ผีกลัวพระเรามันต่างคนต่างอยู่กันต่างหาก
ต่างคนต่างอยู่ ก็ มันมันมันมายุ่งอะไรกับผมอ่ะมันมาเบียดเบียนผมทำไมอ่ะ
ไอ้เล้งท่านเป็นพระท่านคงช่วยเหลืออะไรเองไม่ได้มากหรอก เองต้องไปหาหมอผีหรือคนที่มีวิชาอาคมคงช่วยเหลือเองได้มากกว่านี้ละมั้ง
ลิง ช่วยกูด้วย มึงคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยกูได้
อะไรช่วยอะไร
คือคือกูเจอผีในบ้านกูอะ
เจอผีมันเป็นยังไงวะ
กูว่าแล้วมึงจะไม่เชื่อกู นี่กูเจอจริงๆนะเว้ยคือ เป็นผีผู้หญิงอะผมยาวๆแล้วก็ใส่ชุดสีขาวยาวๆอะ
นมนี่เสียหมดแล้วหลิงเอาไปทิ้งด้วย
จ้ะ
มองอะไรเล่น
สวัสดีครับแม่ มานี่เลย
เฮ้ยไปไหน
เร็วนี่
โอ๊ย อะไรวะ ไปโอ๊ย
กูไม่ได้เพ้อเจ้อนะกูเจอผีจริงๆตอนแรกเป็นผีคนแก่ที่โดนรถชนแล้วทีหนึ่ง ผีตัวนี้อยู่ในบ้านกูเลย มึงเชื่อกูเถอะนะไม่งั้นกูบ้าแน่ๆวันเนี้ย
เออเชื่อแล้วแล้วแล้วเชื่อแล้วยังไงอ่ะให้ช่วยอะไรล่ะ
โอเคงั้น ไอ้มึงมึงจำเจ้าพ่อไผ่เขียวที่ตัวอ้วนๆได้ป่ะ
อืม
ที่แรกอะที่มันบอกว่ากูมีเคราะห์เรื่องผู้หญิงอะใส่เสื้อสีแดงกางเกงขาสั้นสะบัดผมวิ่งวิ่ง แล้วกูเข้าไปช่วยเชอรี่แล้วก็โดนซะ เจ้าพ่อบ้าอะไรโคตรแม่นเลยซะ
เออ
ชุ
อืม
แล้ว แล้วที่ไอ้เรื่องที่มึงชอบผู้ชายเนี่ยก็ก็เรื่องจริงเลยวะเอ้ย
อะไรบ้าวะ
เอ้ย
เฮ้ยคนละเรื่องกันเอาเรื่องของแกก่อนดิ
เออเอาเรื่องกูก่อนนะ คืองี้ ไอ้ ช่วยตามหาเจ้าพ่อเป็นเพื่อนกูหน่อย ไป
ปล่อยตัวไปแล้ว ก็จับไปก็ไม่มีประโยชน์อะไม่มีใครมาประกันตัว มันยังชอบสิอีกนะ อยู่ในคุกเนี่ย มันยังหลอกผู้ต้องหาคนอื่นตั้งเยอะเลย
เออแล้วแล้วจ่าไม่ได้เก็บประวัติอะไรเขาไว้เลยเหรอคะ
เก็บ เก็บตั้งหลายสิบเที่ยวนะ เก็บทีไรก็ไม่ตรงกันสักที ประวัติกับที่อยู่ของมันเนี่ย เปลี่ยนตลอดตอนหลังขี้เกียจถามละ จับม้าก็ปล่อยไป เหมือนปล่อยนกปล่อยปลานั่นแหละ ตามหามาทำไมเนี่ย
คือว่า เรามีธุระเขานิดหน่อยค่ะ
รีบหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่รีบอะ เดี๋ยวมันก็เวียนอยู่แถวนี้แหละ ทิ้งเบอร์ไว้สิ เดี๋ยวจะลองถามตำรวจสอนออื่นให้ ถ้าเจอจะโทรบอก
ไปแล้วว่ะเล้ง วันนี้แม่เขามีธุระเดี๋ยวเขารอนานเดี๋ยวจะโดนเม้งอีก เอ่อถ้า กลัวผีก็โทรมาได้นะ
อืม
แล้วก็ ถ้าไม่กล้านอนที่บ้านเนี่ยมานอนที่ร้านก็ได้มีห้องเหลือเดี๋ยวบอกแม่ให้ ไปละ ไปละนะ
หลิง ขอบใจมากนะเว้ย อย่างน้อยก็มีมึงนี่แหละ ที่เชื่อกู
เอ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ มาทำอะไรเนี่ย
ฉันก็มาดูแลความเรียบร้อยที่นี่สิ
อ้าว เป็นเจ้าของที่นี่เหรอ
ตึกเนี้ยเหรอ เป็นของสามีฉันเองอะทำไมเธอจะเช่าเหรอ
แสดงว่า ก็ต้องรู้จักเจยุพินดิ
เจ้าของร้านทำผมคนก่อนน่ะเหรอ รู้จักสิ รู้จักดีเลยละ อยู่แถวฝั่งโทนโน่นน่ะ
เอ้ย